การเดินจงกรม Walking Meditation หลวงปู่ทำเมตตาว่า การเดินจงกรมคือการเดิน เพื่อตื่นรู้รู้ทันการเคลื่อนไหวของกายในทุกขณะ ขณะยกเท้า และลึกรู้ตัวว่าเท้ากำลังยกขึ้นจิตเพ่งดูที่อาการยกของเท้า ขณะย่างเท้ารู้ตัวว่าเท้ากำลังลอยอยู่จิต เพ่งดูที่อาการลอยของเท้า ขณะเหยียบเท้าและลึกรู้ตัวว่าเท้ากำลังสัมผัสกับพื้นจิต เพ่งดูอาการเหยียบที่ติดอยู่กับพื้น ดังนั้นการระลึกก็รู้ตัวเสมอในทุกอาการทั้งสามยกย่างเหยียบ คือการฝึกสติในทุกย่างก้าว ไม่ใช่เพียงในที่จงกรม แต่ในทุกย่างก้าวของชีวิตการเดินอย่างมีสติคือการฝึกจิตให้เข้มแข็งเป็นการเดินเพื่อตื่นรู้ ทุกก้าวย่างคือการฝึกจิตทุกลมหายใจ คือการฝึกสติทุกสัมผัสคือบทเรียน เหมือนเข็มทิศในพายุคลื่นยังคงชี้ทางไม่หลง เหมือนแสงเทียนกลางสายลมยังไม่ดับเพราะมีเปลวใจคุ้มครอง ยกย่างเหยียบเท้าไปไม่เคยเผลอ จิตละเมอเผลอพลั้งยังรู้ทัน ลมพัดแผ่วแต่จิตยังมั่นคงพลัน ทุกย่างก้าวสร้างสรรค์ให้มั่นใจ ทางชีวิตยาวไกลใช่ไร้ทาง ต้องกล้าหาญฝ่าฟันไม่หวั่นไหว แม้ทางชันลมแรงยังแกร่งใจ ก้าวด้วยสติไว้ใจมั่นคง กดไลค์กดแชร์ ให้หลวงปู่ด้วย